เรื่องย่อหนังไทยในครั้งนี้พบกับภาพยนตร์ไทย เรื่องไอ้สากเหล็ก บริษัทผู้สร้างคือเกิดผลภาพยนตร์ โดยพฤหัสเกิดผล ลูกหลานของท่านภูมิใจเสนอ มันมหามันสากพิชิตทรชน ไอ้สากเหล็กบทประพันธ์ของชาตินักรบ นำแสดงโดยกรุงศรีวิไล นวรัตน์ยุตตนันท์ ไพโรจน์ใจสิงห์ นรานพนิรันดร์ ลุงลาวันศรีปฏิมากูล สมภพเป็นจาธิกุล เดือนเต็มสาริตุล เสกสิทธิ์สวัสดิลักษณ์ เกชาเปี่ยมวิถี โอรัน เมืองอพโร พนมนพพร เทวิน ธงชัยมิตรประชา พิภพผู้พิญโย ลอตอก สังทองสีใส สุเทพสีใส กำกับการแสดงโดยอนิรุทธยุตไพโรจน์ อำนวยการสร้างโดยนฤมลเกิดผล เป็นภาพยนตร์ สามสิบห้า มอมอบันทึกเสียงพากย์ในฟิล์ม ออกฉายเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ สำหรับเรื่องย่อหนังไทยเรื่องไอ้สากเหล็ก เริ่มจาก รุ่งตะลุยแหลกแสดงโดยสมภพเบญจาธิกุล เดินทางมาพบกับพี่ชายที่เป็นนายอำเภออยู่ในดอนเสือหานปรากฏว่า พี่ชายของลุงถูกฆ่าตายพร้อมกับผู้กอง สอบถามดูได้รู้ว่าถูกนายบรรลือแสดงโดยเกชาเปี่ยมวิถีฆ่าตาย เพราะไม่ยอมเป็นพวก และตัวนายบรรลือเองก็ตั้งตนเป็นเจ้าพ่อดอนเสือหาน ค้าของเถื่อน เลี้ยงสมุนไว้เป็นโจรมากมาย แต่มีอยู่คนหนึ่งที่บรรลือเกรงใจนั่นคือกำนันช้อนหอยทองแสดงโดยลอตต็อกรุ่งจึงเดินทางไปหากำนันช้อนเพื่อขอความช่วยเหลือ เมื่อไปถึงบ้านของกำนันช้อนก็เกิดมีเรื่องกับลูกสาวของกำนัน เจรจากันอยู่พักใหญ่ก็ได้ความว่า รุ่งมาหากำนันเพื่อให้ช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับพี่ชายของตนเอง แต่กำนันไม่รับปากว่าจะช่วยทำ ในขณะที่กำลังพูดจาอยู่นั้นสมุนของนายบรรลือก็เข้ามา เพื่อจะเชิญรุ่งไปพบกับนายบรรลือที่บ้าน รุ่งก็ยอมไป เมื่อไปถึงก็พบนายบรรลือรออยู่ แล้วนายบรรลือก็เข้ามาเกลี้ยกล่อมให้เขายอมเป็นพวก แต่ลุงไม่ยอมจึงเกิดเรื่องถึงกับยิงกัน ตะแบกตะลุมบอนแสดงโดยกรุงศรีวิไลทำมาพบเห็นเหตุการณ์เข้าก็ช่วยเหลือรุ่งจับลูกสมุนของนายบรรลือได้สามคน จึงนำตัวไปมอบให้กับหมู่ตุ้งติ้งแสดงโดยเพชรดาราฉายและผ่องแผ้ว ทั้งสองเล่าว่าตำรวจเสมียนอำเภอหนีไปหมดเมื่อรู้ว่านายอำเภอกับผู้กองมีเรื่องกับนายบรรลือ รุ่งจึงให้ย้ายโรงพักไปรวมกับอำเภอ ในตลาดที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่งแก้วบางปะกงแสดงโดยนรานพนิรันดร์ธนงปากพนังแสดงโดยเสกสิทธิ์สวัสดิรักษ์สังนวลสูงแสดงโดยธงชัยมิตรประชาภูลบางพลีแสดงโดยโอรันวสันชัยเหิมบางปะหันแสดงโดยเทวินพงษ์พัฒนา นั่งกันอยู่เป็นคู่คู่ภูลกับเหิมนั่งอีกโต๊ะหนึ่ง ส่วนธนงกับสังก็อยู่อีกโต๊ะหนึ่งยกเว้นแก้วนั่งอยู่คนเดียว พอดีลูกสาวของกำนันช้อนเข้ามาซื้อของในร้าน สังเข้าเข้ามาลวนลาม เลยเกิดเรื่องชกต่อยกันแบบหมาหมู่ สมุนของนายบรรลือยืนดูอยู่ด้วยความสนใจในฝีมือของคนทั้งหมด พอดีมีคนร้องขึ้นมาว่าผู้กองมา ทุกคนก็ต่างหนีเอาตัวรอด ลูกสาวกำนันพาแก้วหนีหมวยช่วยเหิมกับภูล กระบุงช่วยธนงกับสังหนีมาพบกับนายบรรลือติดต่อเรื่องซื้อของเถื่อน ส่วนหมวยพาภูลกับเหิมมาสมัครขับรถขนของเถื่อน ทั้งสี่ที่มาติดต่อ นายบรรลือก็รับไว้ทั้งหมด ที่ไร่ของน้ำอ้อยสิงห์แมนสวงแสดงโดยไพโรจน์ใจสิงห์เดินทางเข้ามาพบกับน้ำอ้อยพอดี มาเจอกับไอ้หัวลูกระเบิดมือปืนที่อึ่งแสดงโดยเมืองอพอลโลที่กำลังโชว์ฝีมือในการยิงปืน สิงห์จึงโชว์บ้างทั้งสองจึงมีเรื่องกันหัวระเบิดแพ้จึงต้องออกจากดอนเสือหานไป นายบรรลือมีความสัมพันธ์สวาทกับชดช้อยแสดงโดยลุงลาวันศรีปฏิมากูล ในวันหนึ่งจึงมาหาชดช้อย ขอร้องนายบรรลือให้เลิกทำชั่ว แต่นายบรรลือผัดไปขอเวลาอีกหนึ่งปีถึงจะเลิก ในขณะที่ทั้งสองกำลังมีความสุขอยู่นั้น นิ้งหน่องแสดงโดยสังทองสีใส กับผ่องแผ้วไม่แอบดู และทำเสียงล้อเลียน ทั้งสองที่โกรธมากจึงปรีเข้ามาจะทำร้ายนิ้งหน่องกับผ่องแผ้ว แต่ก็ยังไม่ทันถึงตัว ทั้งสองก็หนีไป อาจเป็นมือปืนที่หมวยสั่งมา ให้กำจัดตะแบก อาจพบกับตะแบกก็เกิดมีเรื่องต้องพบุกกันอีกตะแบกกำลังเสียท่าเพราะถูกลุม สิงห์กับรุ่งมาพบเข้าจึงช่วยไว้ได้ทันณปากทางเข้าบ้านของกำนัน ตะแบกพบกับชมัยพรแสดงโดยนวรัตน์ยุตตานันท์และชุ่มสวงแสดงโดยนุสราเจริญศักดิ์ซึ่งกลับมาจากซื้อของในตลาดตะแบกก็เข้ามาช่วยถือของเพราะตะแบกก็เริ่มมีความสนใจในตัวของชมัยพร ในระหว่างเดินทางมาส่งชมัยพรก็พบกับผ่องแผ้วซึ่งกำลังตามหาอยู่พอดีและจะบอกว่านิ่งนองถูกยิงตาย ในระหว่างที่กำลังพูดคุย รุ่งกับตุ้งติ้งมาถึงจึงได้ปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดี ลุงก็บอกให้ตะแบกไปส่งชมัยพรกับชุ่มสวงก่อน ส่วนลุงกับผ่องแผ้วจะไปดูเหตุการณ์ที่ตลาด และเมื่อไปถึงตลาดก็พบว่าอึงกับสมุนของนายบรรลือกำลังกินเหล้าอยู่และกำลังเมาได้ที่ อึงท้าลุงชกกันลุงก็ไม่อยากจะชกลุงก็ชกแต่ไม่อยากรุนแรงมากนักเพราะอึ่งกำลังเมา ทางบ้านของนายบรรลือก็มีคนมารายงานว่าพบพูนกับเหิมไปหาผู้กอง นายบรรลือโกรธมากจึงสั่งให้จับตัวมาเพื่อที่จะมาสอบถามส่วนลุงนั้นย้อนกลับไปหาตะแบกที่บ้านของกำนันแต่ไม่พบพบแต่ชบาแสดงโดยเดินเต็มเผ่าทองสุขกำลังซ้อมมวยอยู่จึงท้าลุงให้มาซ้อมด้วย ลุงก็วาดลวดลายเจ้าชู้ใส่ชบาโดยแกล้งทำเป็นสลบและแอบจูบชบาจนชบาจับได้จึงหนีไป พูนกับเหิมถูกพวกสมุนของนายบรรลือจับได้และโดนซ้อมเพื่อให้บอกว่าไปพบกับผู้กองทำไมแต่ทั้งสองไม่ยอมบอกจึงถูกซ้อมหนักขึ้นไปอีกและถูกนำไปขังไว้ที่กระท่อมกลางหุบเขา อึงอยากจะยิงคนทั้งสองทิ้ง แต่ไม่อยากจะทำแต่เปิดโอกาสให้หนีเพื่อที่ตนเองจะได้เป็นผู้ล่าสิงห์ซึ่งมาเดินชมวิวแถวนั้นเห็นเข้าก็ขอเข้าร่วมในการล่าในครั้งนี้ด้วย การช่วยเหลือภูกับเหิมในขณะที่ถูกล้อมและกำลังเสียทีภูกับเหิมก็แนะนำตัวเองกับสิงห์ว่า ตนทั้งสองคือผู้กองกับนายร้อยมือปราบถูกส่งมาทำงานที่นี่โดยเฉพาะ ทางด้านนายบรรลือก็กำลังปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดีที่จะกำจัดนายอำเภอกับผู้กองให้ได้สมุนก็ออกความคิดเห็นว่าควรจะจัดการในวันงานมั่นของลูกสาวของกำนันช้อนนายบรรลือเห็นด้วยจึงวางแผนให้รัดกุมมากกว่านี้ ในวันงานมั่นผู้คนก็มากันมากมายทั้งคนของผู้กองของนายอำเภอและคนของนายบรรลือก็ทำให้เกิดตะลุมบอนกันเร็วขึ้น ในระหว่างที่กำลังลวดลายพระบูอยู่นั้น เสือชัยแสดงโดยฉัตรมงคลชัยก็ได้โอกาสฉุดชิดชม แสดงโดยพัชรินทร์ธรรมรัตน์แก้วเห็นคนรักถูกฉุดก็ติดตามไปช่วยพูนกับเหิมก็ตามไปด้วยเสือชัยสู้แก้วไม่ได้ก็หนีข้ามแม่น้ำไป แก้วก็ให้เหิมกับพูนพาชิดชมกลับบ้าน ส่วนตัวของเขาเองก็ติดตามเสือชัยไป และไปทันได้ต่อสู้กับเสือชัยจนเสือชัยตาย รุ่งกับตะแบกก็ตามมาจะช่วยแก้ว แต่ก็ไม่พบเพราะไปกันคนละทาง เมื่อกลับมาถึงบ้านกำนันก็พบว่าชิดชมกลับมาแล้วพร้อมกับแก้วเหิมและพูนด้วยความปลอดภัย ขณะที่ทุกคนกำลังนั่งพักกันอย่างสบาย ธนงกับสังก็มาบอกว่า นายบรรลือและนัดซื้อสินค้าเถื่อนกับตนตะแบกจะจับธนงกับสัง ทั้งสองจึงแสดงตัวว่าเป็นนายอำเภอกับผู้กอง และแก้วนั้นคือปลัดอำเภอมือปราบ พูนกับเหิมก็แนะนำตัวเองเหมือนกันว่า เขาคือนายอำเภอกับผู้กองมือปราบ เมื่อทุกคนแนะนำตัวกันเรียบร้อยแล้ว ก็มีการวางแผนการจัดการนายบรรลือ ตะแบกกับรุ่งซึ่งเป็นคนนอกถูกห้ามไม่ให้ยุ่งด้วย แต่ทั้งสองก็ไม่ยอมอ้างว่าเขาคือคนไทย เขาจะตายเพื่อประเทศชาติใครจะมาห้ามเขาทั้งสองไม่ได้ พอถึงเวลานัดหมายที่ธนงกับสัง และนายบรรลือนัดว่าจะซื้อของเถื่อนกันธนงกับสังก็ไปตามที่นัดหมายเมื่อตกลงแลกเปลี่ยนกันแล้วในขณะที่ธนงจะส่งเงินให้กับนายบรรลือก็แสดงตัวและจะจับตัวนายบรรลือทำให้เกิดการต่อสู้กันทีนี้ไม่ใช่เป็นการชกต่อยธรรมดาแต่เป็นการใช้ปืนยิงกันรุ่งตะแบกเหิมสังแก้วและธนงช่วยกันยิงต่อสู้จนพวกของนายบรรลือตายไปเป็นจำนวนมากนายบรรลือเห็นว่าคงจะสู้ต่อไม่ไหวก็เลยหนีเข้าไปตั้งหลักในถ้ำ ชดช้อยก็ติดตามนายบรรลือเข้าไปในยังถ้ำ และได้ยิงนายบรรลือตายส่วนลูกน้องที่เหลือของนายบรรลือก็ถูกจับจนหมดณตอนนี้เหตุการณ์ก็ได้สงบลง เพราะพวกที่กระทำตัวเป็นคนลบแผ่นดิน ได้ตายและถูกจับกันไปหมดแล้ว รุ่งเหิมแก้วธนงและภูล ก็จะกลับไปรายงานตัว รุ่งชวนตะแบกไปด้วยทีแรกตะแบกทำท่าว่าจะไปด้วย แต่มีงัวตัวหนึ่งวิ่งมาตามรถรุ่งไปเลยต้องไปด้วย ในขณะที่รถกำลังวิ่งไปตามเส้นทางก็ต้องหยุดด้วยกระทันหันเพราะกำนันช้อนพาลูกสาวมากันไว้และยกลูกสาวให้ตามที่แต่ละคู่รักกัน และนี่คือเรื่องย่อหนังไทยกับภาพยนตร์ไทย เรื่องไอ้สากเหล็กภาพยนตร์ที่ดูสนุกมันมหามัน สากพิชิตทรชน ตามชื่อเรื่อง และเป็นที่น่าเสียดาย ที่ฟิล์มภาพยนตร์เรื่องนี้ ไม่หลงเหลืออยู่ให้ได้ชมกัน ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของฟิล์มภาพยนตร์ วิดีโอ หรือบันทึกไว้ในรูปแบบอื่น ซึ่งเป็นเรื่องปกติของภาพยนตร์ไทย ที่ภาพยนตร์เรื่องไหนดัง ดูสนุกก็มีการหยิบมาฉายให้ชม จนฟิล์มหมดสภาพและบางครั้งในการเก็บฟิล์มก็ไม่ถูกวิธีจนทำให้ฟิล์มเรื่องนี้หมดสภาพ และพูดได้คำเดียวว่าเสียดาย ก็จะจบคลิปนี้โปรดอย่าลืม กด subscribe ติดตามกดกระดิ่ง เพื่อท่านจะไม่พลาดในการรับชมคลิปต่างๆของทางช่อง Cinemaya Studio ไม่ว่าจะเป็น เรื่องเล่าขานตำนานหนังไทยเรื่องย่อหนังไทยสปอตโฆษณาทางวิทยุในอดีตและคลิปอื่นๆที่จะตามมาให้ท่านชมอย่างต่อเนื่องในวันหยุดสุดสัปดาห์ ถ้าท่านสนใจลงโฆษณาในช่องนี้ ติดต่อได้ทางอีเมลด้านล่าง สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ